สวัสดีครับ มีรถสวยๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ รถเก่ายุค 90 นะครับ Yamaha Mate 100 รถคันนี้ไม่มีเล่มนะครับ แต่เดิมๆเยอะครับ ชุดสีก็ยังสวยอยู่นะครับ มีตำหนิบ้างนะฮะ มีตำหนิบ้างตรงหน้ากากนะครับ ก็ตามสภาพครับ มีแตกหักบ้างเป็นบางชิ้นนะฮะ แต่ยังอยู่ครบอยู่ครับผม ยังอยู่ครบอยู่นะฮะ มีตรงนี้ฝาครอบเนี่ยตรงนี้ไม่มีนะครับ ฝาครอบไม่มีแต่ข้างนู้นมีนะครับนี่ฮะสนใจนะครับ 081 ครับ 4499227 ครับ มนตรีครับผม ชุดสีนะฮะยังอยู่เยอะ ไฟมีบ้างนะครับ มีแตกนิดนึงนี่นะครับ ทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ รถคันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ชุดสีเดิมๆครับ เดิมๆมีอยู่เยอะไมล์ก็ไม่แตกนะครับ ไมล์ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไมล์ก็ไม่แตก บังลมหน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังแน่นอยู่ รถอยู่รามอินทรานะครับ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ โลโก้ yamaha มีตะกร้าก็ yamaha นะฮะ ตะกร้าก็ yamaha ไฟหน้าไม่แตกนะครับ ไฟติดหมดทุกดวงนะครับ ไฟติดหมด รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ซื้อไปเข้าบ้านเข้าไร่เข้าสวนได้นะครับ ไปจ่ายตลาดยุค 90 นะครับ ฝามีแตกนะครับ ซ่อมมาแล้วครับผม ใช้งานได้ รถเครื่อง เกียร์ดี เครื่องดีครับ ใช้งานได้เลย ไฟก็ติดนะฮะ รถน่าใช้นะครับ สนใจก็กิ้งก้างมานะครับ ย้ำนะ 081 ครับ 4499227 ครับ มนตรีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูชุดสีฮะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแต่น้องเขาสตาร์ทให้ฟังนะครับ ชุดสียังมีครบอยู่เยอะนะฮะคันนี้มีตำหนิเนี่ยฮะ มีตรงนี้หน่อยน่าจะแหกโค้งมา แหกโค้งมาครับ มีแตกตรงนี้ ชุดนี้มาใส่ก็หล่อๆครับ แล้วก็มีบางคนหน้านะครับ มีปลายหมิ่นหน่อยนึง ส่วนเฟรมด้านข้างยังสวยอยู่ครับ มีฝาครอบนะฮะ รถยังสวยอยู่เยอะครับ ยังสวยอยู่เยอะเลย ลองขอบหน่อย ทำสีใหม่หล่อสุด สตาร์ทติดง่ายครับคันนี้สตาร์ทติดง่าย ทูทีเวลลอยครับป๋องเขียวหอมฉุยๆ โอเคครับ สตาร์ทเครื่องเลยไฟท้ายก็ติดนะครับ สตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่เครื่องเย็นเครื่องเย็น เบิ้ลเบิ้ลไหมนะเบิ้ลไหมก่อนนี่ครับไฟหน้า ไฟหน้าลองเบิ้ลเบิ้ลแล้วเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยว เบิ้ลเบิ้ลหน่อยไฟไม่พอเบิ้ลอีกเบิ้ลเบิ้ลหน่อยข้างนี้ เปลี่ยนข้างหน่อย เปลี่ยนข้างไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ โอเคท้าย นี่ไฟท้ายติดนะครับไฟเลี้ยวก็ติด โอ้โหครับระบบไฟใช้ได้นะครับ เครื่องใช้งานได้นะครับ โอเคขี่ดูหน่อย รถใช้งานได้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับผมไฟติดหมดด้วยนะครับ สายเดิมไม่ควรพลาดนะครับ รถไม่มีเล่มนะฮะ เดี๋ยวจะลงราคาไว้ด้านล่างนะครับ 0814499227 ครับมนตรีนะฮะไฟติดสว่างโล่เลยครับผม เติมน้ำมันขี่ใช้ได้เลยครับคันนี้ไม่มีปัญหา ชอบสายเดิมก็ไม่ควรพลาดครับ น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ โอเค โอเคครับขอบคุณครับ